ครับผมคราวนี้ก็สำหรับพวกที่มีปัญหา .net error นะครับ ก็ก่อนอื่นก็เข้าไปที่เว็บของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็มาตรง .net นะครับ ดาวน์โหลดอีกทีนึง มันจะมีให้ใช้คือ 3.5 4 แล้วก็ 4.5 นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ 4.5 ก็ให้ก๊อปข้อความตรงนี้นะครับ ถึง 3.5 เนี่ย กด Copy แล้วก็มาวางตรงนี้ เสร็จแล้ว ให้ใส่เป็น 4.5 นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับ ตัวแรก ดาวน์โหลดนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ให้คลิก no thanks and continue เลยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องเราครับ คราวนี้ถึงตอนลงก็ลงเหมือนปกตินะครับ ของผมคือมันลงไว้แล้วนะครับ ก็เลยลงไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาก็ให้กด install ไปเรื่อยๆนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ restart เครื่องแล้วก็เข้ามาอีกทีนะครับ ก็ได้แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คือเป็นที่ Windows นะครับ คือ Windows ตัวไฟล์มันเหมือนโดน firewall ลบไฟล์อะไรเงี้ยครับ ก็คือจะลงไม่ได้นะครับ ก็ทางสุดท้ายคือลง Windows ใหม่นะครับ ก็จบเท่านี้แหละครับ